หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน เกิดเมื่อวันอังคารที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2456 ณ ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีบิดาชื่อนายทองดี มารดาชื่อนางแพง นามสกุลโลหิตดี เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้อง 16 คน สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับสูงสุดในขณะนั้น เมื่อท่านมีอายุสมควรที่จะบวช โยมพ่อของท่านพูดว่า กูขอให้มันบวชทีไร มันไม่เคยตอบ มันไม่เคยพูด เหมือนไม่มีปากไม่มีหูว่างั้น เวลากูตายแล้ว จะไม่มีใครลากกูขึ้นมาจากหม้อนรกเลย เลี้ยงลูกไว้หลายคนเท่าไหร่ กูพอจะได้อาศัย มันก็ไม่ได้เรื่อง ถ้ากูอาศัยบักบัวนี้ไม่ได้แล้ว กูก็หมด พอว่าอย่างนั้น น้ำตาพอร่วงปุ๊บปั๊บ เรามองไปเห็น แม่เองมองเห็นพ่อน้ำตาร่วง แม่ก็น้ำตาร่วง เราก็โดดออกจากที่รับประทานปุ๊บปั๊บหนีไปเลย นั่นแหละ เป็นต้นเหตุที่ให้เราตัดสินใจบวช สุดท้ายที่จะได้บวชนี้ นี่อำนาจแห่งพ่อแม่รักเรา แล้วเราก็รักพ่อแม่ สะดุดใจถึงกับสะเทือน คำว่าพ่อแม่รักลูก เสียสละทุกอย่าง ลูกทุกคนเราเห็นอยู่ เวลาพ่อแม่เลี้ยงลูก เราดูอยู่ เราเป็นลูกผู้ใหญ่ ดูลูกผู้น้อย ที่พ่อแม่เลี้ยงดูทุกอย่าง ประมวลเข้ามาในตัวของเราหมด นี่ละเหตุที่จะสละบวชได้ สรุปความลงได้ ที่เราบวชนี้ ก็เพราะพ่อแม่รักเราที่สุด ลูกทุกๆคน เลี้ยงเอาเป็นเอาตายเท่าว่าเลย ทุกๆคนจนกระทั่งมาถึงตัวของเรา ก็เลี้ยงแบบเดียวกันเลย แล้วทำไมพ่อแม่ขอเพียงเท่านี้ ขอไม่ได้มีอย่างหรือ ลูกทั้งคนนี่ล่ะ เป็นส่วนสำคัญที่ว่าพ่อแม่รักลูกมาก รักอย่างที่ว่านี้ เสียสละทุกอย่าง แล้วมามอบความไว้วางใจให้ลูกเพียงเท่านั้น ไม่ได้เรื่อง พ่อแม่น้ำตาตกเลย เสียใจมากทีเดียว ถ้ากูหวังพึ่งไอ้นี่ไม่ได้แล้ว กูไม่มีวันหวังใครแหละ ลูกทั้งหมดกูไม่หวัง กูหวังพึ่งคนเดียวเท่านั้น มันถึงใจกึกเลย นี่ล่ะ เรียกว่าพ่อแม่รักลูก รักอย่างไรบ้าง พิจารณาเอาทุกคน ออกมาจากหัวตับหัวปอด พ่อแม่มาให้ลูก ไม่เสียดายอะไรทั้งหมดชีวิตจิตใจ มอบให้ลูกหมดเลย นี่จึงเรียกว่า ความรัก ท่านได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดโยธานิมิตร บ้านหนองขอนกว้าง ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2477 ตรงกับวันขึ้น9 ค่ำเดือน 7 ปีจอ พระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล วัดโพธิสมภร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูปลัดอ่อนตา เขมังกโล วัดโยธานิมิตร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ตั้งแต่ก่อนที่เป็นนาคอยู่ในโบสถ์ในวัดนั้น ก็เห็นว่าท่านพระครูตอนเช้าๆ ท่านลงเดินจงกรมแต่เช้า ตี 4ท่านลงไปเดินจงกรม พอสว่างแล้ว ท่านก็เข้าโบสถ์แล้วไหว้พระทำวัดเช้า พอเสร็จแล้ว พระก็ออกบิณฑบาต นี้เป็นประจำอยู่วัดโยธานิมิตร เวลาบวชแล้วก็เรียนภาวนากับท่าน อยากภาวนาแล้วจะภาวนายังไง ท่านว่า พุทโธนะ ภาวนาพุทโธนะ เราก็ภาวนาพุทโธเหมือนกัน ท่านว่างั้น เราก็จับเอานั้นมาภาวนา ภาวนาสเปะสปะตามภาษีภาษา คนอยากภาวนา แต่ยังไม่รู้ผลเป็นยังไง ก็ภาวนาไป บังคับจิตให้สงบไม่นาน เอาสติไม่อยู่สติก็เผลอ สติเผลอไปแล้ว จิตจะสงบไม่ได้ เมื่อสติเผลอ แล้วก็นอนภาวนา วันหลังเวลาไหนภาวนา ก็ตั้งสติได้ขณะแรก ครั้นต่อไป กิเลสลากแล้ว สติก็อ้าปากไม่มีหวัง กิเลสเอาไปกินแล้ว ก็ทำไป หยุดเรียนหนังสือแล้ว เราสละเวลา1 ชั่วโมง นั่งภาวนาอย่างนี้ก่อนนอน เป็นความชอบใจ มีนิสัยชอบอยู่อย่างนั้นลึกๆ บทเวลามันจะเป็น นึกพุทโธพุทโธ ภาวนาไปตามประสีประสา ก็ไม่เคยเห็นผลจากการภาวนา ว่าจะเป็นอย่างไร จะว่าสงบ พอนึกพุทโธพุทโธ จิตที่มันซ่านอยู่นั้น ด้วยความคิดปรุงต่างๆ เหมือนเราตากแหไว้ ทีนี้พอระลึกพุทโธพุทโธ มันเหมือนเราดึงจอมแหเข้ามาเป็นอย่างนั้น ตีนแหก็หดเข้ามาย่นเข้ามาเข้ามา คอยหดเข้ามาเข้ามา ก็เป็นจุดที่ให้จิตสนใจมากขึ้น มันก็จ่อเข้าไป สติจ่อเข้าไปเรื่อยๆ มันค่อยหดเข้ามา กระแสของจิตค่อยย่นเข้ามาเข้ามา ย่นเข้ามาจนกระทั่งถึงใจเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราบวชใหม่ๆ เรายังไม่รู้เรื่องรู้ราว พอเข้ามาถึงใจแล้วหยุดกึกเลยเทียวนะ ทีนี้ปรากฏว่ามันว่างหมดเลย ยังเหลืออยู่เฉพาะความรู้ที่เด่นอัศจรรย์ โอ้ย เกิดความอัศจรรย์ตื่นเต้นณเวลานั้น โอ้ย ทำไมจิตเราอัศจรรย์เอาขนาดนี้ เราก็ไม่เคยเห็นเคยได้ยิน วันนี้ได้ปรากฏแล้ว ทีนี้ความตื่นเต้น มันเลยไปเขย่าจิตที่สงบ ให้ขยายตัวออกมา ถอนออกมาเสีย โอ้ยเสียดาย พยายามทำอีกมันก็ไม่ได้ ทำวันหลัง ขยับใส่เรื่อย มันก็ไม่ได้เรื่อง เพราะสัญญาอารมณ์ มันไปหมายอดีตที่เคยเป็นมาแล้ว มันไม่อยู่กับพุทโธ ให้เป็นปัจจุบัน มันก็เลยไม่ได้เรื่อง จนกระทั่งจิตใจมันเหมือนหนึ่งว่าหมดหวัง โอ้ย ได้ไม่ได้ช่างเถอะ ทำไปอย่างนี้ ทีนี้มันก็ปล่อยอารมณ์ ที่มันไปคาดไปหมายไว้ในอดีต เข้ามาเป็นปัจจุบันแล้ว มันก็ลงได้อีก ลงอัศจรรย์เหมือนเดิม แล้วก็เป็นบ้าขึ้นอีกนะ วันหลังขยับใหญ่ จะเอามันก็ไม่ได้อีกแหละ นี่เราสรุปเลย ว่าเราเรียนหนังสืออยู่7 ปี เราได้จิตที่สงบแบบนี้3 หน ได้3 หนเท่านั้น เรียนหนังสือตั้ง7 ปีเต็มๆ แต่มันได้หลักไว้แล้วนั้นนะ คือมันไม่ถอนความเชื่อที่จิตเป็นของอัศจรรย์ นี่เล่าเป็นคติให้หมู่เพื่อนฟังเรื่องความจริงจัง เรียนจริงๆไม่ถอย แต่สำคัญที่เรียนธรรมะ เข้าไปตรงไหนมันสะดุดใจ เอ๊ะเอ๊ะชอบคนชอบปน เข้าไปเรื่อยๆ อ่านพุทธประวัติเข้าไป และอ่านสาวกประวัติเข้าไปอีก โอ้โห ทีนี้ใจหมุนติ้วติ้ว นั่นแล เรื่องที่จะอยู่ไป เรื่องภายนอกก็ค่อยจืดไปจางไป เรื่องธรรมะก็หมุนติ้วติ้ว ดูดดื่มเข้าไปเรื่อยๆ อยากพ้นทุกข์เหลือกำลัง พูดง่ายๆ อยากเป็นพระอรหันต์นั่นเอง เห็นพระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์ สาวกทั้งหลายออกมาจากสกุลต่างๆ สกุลพระราชา มหาเศรษฐี กุมภี พ่อค้า ประชาชน ตลอดคนธรรมดา องค์ไหนออกมาจากสกุลใด ไปบำเพ็ญในป่าในเขา หลังจากได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้ว เดี๋ยวองค์นั้นสำเร็จพระอรหันต์อยู่ที่นั่น องค์นั้นสำเร็จอยู่นั่น อยู่ในป่านั้น อยู่ในเขาลูกนั้น ในทำเลนี้ มีแต่ที่สงบสงัด การประกอบความภาคเพียรของท่าน ทำอย่างเอาจริงเอาจัง เป็นเนื้อเป็นหนัง เอาเป็นเอาตายเข้าว่าจริงๆ ท่านไม่ทำเหลาะๆแหละๆ เล่นๆลูบๆคำๆ เหมือนอย่างเราทั้งหลายทำ ผลของท่านแสดงออกมา เป็นความอัศจรรย์ เป็นพระอรหันต์วิเศษวิเศษนี่ละมันถึงใจ